สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับเอเชียเพชรยนต์นะคะ ในช่องรถเก๋งมือสองน่าใช้นะคะกับเอเชียเพชรยนต์นะคะ วันนี้อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาเสรีไทย 68 แยก1นะคะ วันนี้มาจัดนะคะรถสายทรงสปอร์ตให้พี่ๆรับชมอีกหนึ่งคันนะคะ และสำหรับคันนี้ก็คือ Honda Civic FE นะคะสีเทาดำสวยมากๆ เป็นตัว 1.5 EL Turbo นะคะ คันนี้ปี 2021 เลขไมล์ 90,000 โลกับราคาตั้งขายเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้น คันนี้ประหยัดจากป้ายแดงไปเกือบประมาณ 3-4 แสนได้เลยนะคะ ประหยัดไปเยอะมากๆพี่ๆนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนงวดละประมาณ 12,000 บาทตลอดอายุสัญญานะคะ มาดูรายละเอียดตัวรถกันนะคะ คันนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ Daytime Running Light มีให้ครบนะคะโฉมนี้มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ เป็นโฉม FE นะคะ สายทรงสปอร์ตเนี่ยจัดได้เลย ดีไซน์เขาสวยมากๆ มาพร้อมกับสีเทาดำนะคะสภาพนางฟ้าเลยคันนี้สภาพน้องๆป้ายแดงนะคะ แล้วก็ป้ายทะเบียนเนี่ยได้เลขนี้ไปเลยนะคะ รันเป็นกรุงเทพให้แล้วเรียบร้อยนะคะตัวไฟหน้าสภาพสวยไม่มีรอยแตกรอยหักรอยร้าวรอยเหลืองนะคะรอยน้ำรั่วซึม มาดูในส่วนของตัวล้อเนี่ยคันนี้ล้อแม็กสีเทาดำนะคะ ปัดหน้าเงาสเปคเดิมโรงงานนะคะคันนี้ ยางเนี่ยปี 2023 นะคะ แล้วก็นะสภาพสวยกริบเลยนะพี่ๆคันนี้นะคะ ใครมองหาอยู่นะคะ ห้ามพลาดนะคะ ตัวลงตัวล้อสวยมากๆนะคะคมกริบไม่มีรอยเบียดฟุตบาทให้เห็นเลยนะคะ แล้วก็คันนี้กระจกข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวให้แล้ว ติดฟิล์มให้เรียบร้อยรอบคันนะคะ แล้วก็มือเปิดได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะสีเทาดำเนี่ยหายากมากๆนะคะ มาดูภายในนะคะคันนี้จะได้มาเป็นเบาะผ้าโทนสีเบจสภาพสวยๆนะ ตัวเบาะไม่มีช้ำนะคะไม่มีฉีกขาดตึงๆเลยนะคะคันนี้ดูดซับความร้อน ไม่ดูดซับความร้อนระบายความร้อนได้ดีมากๆนะคะนี่แล้วก็ตัวน็อตนะคะฝั่งเสา A สวยมากๆนะคะคันนี้ไม่มีแกะฝั่งเสา B เช่นเดียวกันนะคะไม่มีแกะไม่มีถอดเลยน็อตเดิมทั้งคันนะคะการันตีรถสวยเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีตัดต่อหรือว่ากอใหม่นะคะนี่พาดูตัวตะเข็บเม็ดอาร์คนะคะเรียงกันลึกๆ สวยๆ แบบนี้รับประกันบอดี้ตัวรถให้เลยนะคะเดิมๆทั้งคัน ไม่มีชนมาอย่างแน่นอนนะคะคันนี้ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะยินดีดูแลทุกเคสนะคะแล้วก็ยินดีให้คำปรึกษานะคะพี่ๆเข้ามาทดลองขับกันได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาเสรีไทยนะคะนี่คอนโซลด้านข้างสะอาดสะอ้านนะคะตัดด้วยสีเบจกับสีดำแบบนี้เลยนะคะ ระบบเป็นเซ็นทรัลล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ มาชมในส่วนของเบาะหลังกว้างขวางมากๆพี่ๆดูเลย นั่งสะดวกสบายนะคะเบาะผ้าทั้งคันนะสภาพสวยๆภายในเนี่ยดูหรูหรามากๆเลยนะคะเพราะว่าได้เป็นโทนสีดำตัดกับสีเบจแบบนี้นะคะ กว้างขวางนั่งสะดวกสบายนะคะคันนี้เนาะโฉม FE นะคะคอนโซลด้านข้างเช่นเดียวกันทั้ง 4 บานนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของด้านหลังกัน นี่ด้านหลังนะคะไฟท้ายมาแบบ LED นะคะแล้วก็เป็น หลอด multi-reflector นะคะสภาพสวยมากโลโก้ Civic เดิมโรงงานนะคะกล้องถอยมีให้ครบคันนี้โลโก้ Honda แท้นะคะ กระจกไล่ฝ้ามาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ แล้วก็เสาอากาศ shark fin แบบครีบฉลามมีให้ด้วยนะคะคันนี้ได้เป็นเครื่อง VTEC Turbo นะคะ เครื่อง 1,500 cc นะคะ สวยมากนี่เลยมาดูภายใน นี่ฝากระโปรงเดิมๆนะพี่ๆไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนเช่นเดียวกันตัวกิฟอยู่ครบทุกตัวไม่มีหลุดเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตนี่เลยนะคะ นี่น็อตเดิมไม่มีรอยถอดรอยแงะรอยขันรอยไขสภาพสวยๆนะคะ นี่พาชม ตัวนงตัวน็อตสวยกริบนะคะไม่มีรอยแกะเลย ด้านในกว้างขวางมากๆพี่ๆนะคะเก็บกระเป๋าสัมภาระกระเป๋าเดินทางต่างได้หลายใบเลยนะคะคันนี้เหมือนมาดูในส่วนของด้านในกันนี่เลยยางอะไหล่มีให้ครบเครื่องมือแม่แรงต่างๆ นี่บอกเลยว่ามีให้ครบจัดเต็มนะคะตัวรถเนี่ยไม่มีสนิมนะคะแล้วก็ไม่มีประวัติจมน้ำน้ำท่วมนะคะทางเราเนี่ยมีบริการตรวจรถให้ 274 จุดนะคะจากบริษัทกลางนะคะพี่ๆมีใบ cer การันตีให้ด้วยนะคะแล้วก็ นี่เลยนะคะ สวยมากๆนี่ ตัวรถไม่มีรอยลักยิ้มไม่มีขีดข่วนไม่มีขนแมวนะคะสีเทาดำดูหรูหรามากๆเลย ใครกำลังมองหารถทรงสปอร์ตนะคะ มาจัดคันนี้ได้เลยพี่ๆนะมาดูตัวน็อตฝั่งประตูอีกข้างหนึ่งนี่เลยสวยมากไม่มีแกะเลยนะคะ แล้วก็ติ๊กเกอร์อยู่ครบความดันลมยางต่างๆนะคะคันนี้นี่มาดูโครงสร้างอีกฝั่งหนึ่งกัน แกะให้ดูนะคะ นี่เลยโครงสร้าง นะคะสวยๆนะ คันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้อย่างที่บอกนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ แล้วก็ระบบเนี่ยได้เป็น central lock ปรับกระจกออโต้ระบบเป็น smart entry กุญแจ keyless นะคะ เดี๋ยวหนูจะสตาร์ทให้ดูนะเหยียบเบรกกด push start ได้เลยนะคะ พี่ๆปุ่ม push start เขาจะอยู่ลึกนิดนึงนะ นี่อยู่หลังพวงมาลัยนะคะสตาร์ทให้ดูแล้วนะคะ แล้วก็ตัวกุญแจของ FE เนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็เราสามารถกดสตาร์ทรถเนี่ยจากกุญแจได้เลยนะคะ ดีมากๆนะคะสำหรับตัว Civic นะคะคันนี้เบาะผ้านะคะพี่ๆเป็นแบบปรับ manual นะ อันนี้หนูปรับให้ นี่ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะนี่แล้วก็บวกลบเพิ่มเสียงลดเสียงสั่งการด้วยเสียงได้หมด แอร์แบ็กมีให้ครบนะคะ มาพร้อมกับ cruise control นะคะสัญญาณแจ้งเตือนก่อนการชน แจ้งเตือนออกนอกเลนนะคะมีให้ครบเลยคันนี้นะคะ แล้วก็ระบบ push start นะคะนี่หน้าปัดเรือนไมล์สวยๆอุ้ยน้ำมันจะหมดนะคะ นี่แล้วก็ในส่วนของนี่เลยนะคะ จอกลาง touch screen จอกลาง touch screen นะคะคันนี้ นี่เชื่อมต่อบลูทูธได้หมดนะคะ รับสายวางสายเนาะเชื่อมต่อ FM AM นะคะ Radio นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์ได้นะคะ นี่กล้องถอยกล้องถอยก็มีนะ มาดูนี่เลยกล้องถอยเห็นชัดเจนแบบนี้นะคะ แล้วก็คันนี้แอร์ปรับอุณหภูมิแบบออโต้นะคะ นี่เลยนะ แสดงผลผ่านหน้าจอดิจิตอลแบบนี้นะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยมาเป็นเกียร์ออโต้นะคะนี่เลยเกียร์ออโต้ขับขี่ดีสะดวกสบายนะคะโหมด Econ นะคะ แล้วก็นี่เลยนะเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้ามีให้ครบที่วางแก้ว 2 ตำแหน่งบริเวณคอนโซลกลางนะคะ ใครหารุ่นนี้อยู่อ่ะเดี๋ยวหนูให้ดูสคบด้วยนะหนูขายราคานี้เลยนะคะ ไม่ได้กดไม่ได้อะไรเลยนะ สวยๆนะคะ นี่ลดจากหน้าป้ายให้แล้วนะ จาก 79,000 เหลือ 699,000 นะคะ เป็นตัว FE 1.5 EL นะคะ ปี 2021 คันนี้ระยะทางการใช้งาน 89,000 โลนะคะ นี่ 89,000 โลนะคะ ตรงเป๊ะนะพี่ๆ เดี๋ยวหนูให้ดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อนะคะ ระบบเนี่ยเยอะมากๆ แล้วก็คอนโซลเนี่ยของตัว FE เนี่ยเขาจะเป็นคล้ายๆคอนโซลแบบใหม่เนาะแอร์เย็นทั่วถึงนะคะ แบบนี้เลย กว้างขวางมากๆนะคะ ตัว FE นั่งสะดวกสบายพี่ๆสายสปอร์ตสายซิ่งนะ เอาไปแต่งหล่อๆนะคะ พี่ครบเครื่องหนูบอกเลยนะ มาดูในส่วนของตัว ห้องเครื่องกันนะคะ นี่เลยนะตัวน็อตนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆคันนี้ไม่มีขันไม่มีไข นะคะ นี่สภาพสวยกริบนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ นี่บอกเลยว่าเห็นชัดเจนนะติ๊กเกอร์บาร์โค้ดอยู่ครบนะคะฝากระโปรง Honda เดิมแท้ คันนี้มีผ่อนแผ่นฉนวนกันความร้อนมาให้ด้วยนะคะ ไม่มีกรอบไม่มีร่อนนะคะ ฝากระโปรงนี่เลยนะ เอาเล็บจิกเข้าไปเด้งกลับแน่นอนนะคะ นี่ตัวน็อตสวยมากๆนะคะน็อตเดิมไม่มีแกะเลยคันนี้นะคะเบ้าโช้คต่างๆ อยู่ในสภาพดีแบตเตอรี่พร้อมใช้งานนะคะ ตัวห้องเครื่องไม่มีแตกไม่มีหัก ไม่มีร้าวปั๊มตัว L ปั๊มตัว R มีให้ครบนะคะคันหน้านี่ไม่มีแตกไม่มีหักเลยนะคะ ห้องเครื่องไม่มีรอยน้ำมันรั่วไหล ไม่มีรอยน้ำมันไหลเยิ้มคันนี้เป็นเครื่อง VTEC Turbo นะคะ ดีที่สุดใน Honda แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ขับในเมืองสบายๆ ขับออกต่างจังหวัดชิวๆนะคะ กับ Honda Civic FE 1.5 EL Turbo ปี 2021 เลขไมล์ 80,000 กิโลกับราคาตั้งขาย 699,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนงวดละ 12,000 บาทตลอดอายุสัญญา ผ่อนได้สูงสุดถึง 84 งวดนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้เริ่มต้น 2.79%นะคะสำหรับพี่ๆที่สนใจอยากจัดไฟแนนซ์หรืออยากซื้อสดนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ ทางเราเนี่ยมีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ หรือว่าพี่ๆท่านไหนอยากจะเข้ามาทดลองขับนะคะก็สามารถเข้ามาได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสาขาเสรีไทย 68 นะคะ เข้ามาทดลองขับได้เลยนะคะ รถทุกคันพร้อมให้ลูกค้าทดลองขับนะคะ หรือว่าอยากจะวิดีโอคอลดูรถตัวจริงก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ